สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะกินถึงในเรื่องของวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ เพราะว่า เป็นคำพยากรณ์ 1-15 กุมภาพันธ์ ก็จะกินในวันวาเลนไทน์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับ ตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Two of Wands ไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ Eight of Swords ไพ่5เหรียญนะครับ ไพ่4ดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Knight ถือเหรียญ ไพ่ The Star ไพ่ Seven of Wands Nine of Swords ไพ่ใบสุดท้ายคือราชินีถือเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่1ถ้วย ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบนะครับ มี negative ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ มันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นเนาะ ก็รอดูสถานการณ์ดูนะครับ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาปรับประยุกต์ใช้อาจจะมีความสุขความสมหวังมากขึ้นก็ได้เช่นกันเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Moon แสดงว่าทั้งหมดที่เป็นไพ่ negative อาจจะมาจากไพ่ประจำตัวเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นเลย แปลว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูจุดอ่อนในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับก็คือ 1-15 กุมภาพันธ์รวมถึงวันวาเลนไทน์อย่า sensitive ง่ายเกินไปคำว่า sensitive แปลว่าอะไรแปลว่าความรู้สึกที่รับไวนะครับรับมารวดเร็วว่องไวจนเกินไป มันก็หมายถึงว่าชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการอ่อนไหวในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับ เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับวิตกกังวลคิดมากนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วมันอาจจะทำให้เกิดลักษณะของความคาดหวัง การมีปัญหา มีความทุกข์ใจ มีความรู้สึกที่ไม่ถูกเติมเต็ม กับในเรื่องของความสัมพันธ์ มีไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่4เหรียญ เป็นไพ่5เหรียญ 5เหรียญคือความรู้สึกขาดแคลนความรู้สึกที่มีความรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ไพ่สรุปแก้แล้วนะครับเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนั่นแปลว่าถ้าเราพยายามอดทนอดกั้นนะครับแล้วเราพยายามที่เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองให้มากขึ้นแล้วอย่าเนกาทีฟเพราะว่าไพ่ The Moon มันคือความวิตกความกังวลความรวนเลความรู้สึกไม่แน่ไม่นอนความรู้สึกที่แบบระแวงสงสัยคิดเยอะคิดมากนะครับทั้งที่จริงและไม่จริงนะครับมันอาจจะทำให้เหมือนหลอกตัวเองในบางครั้งก็ได้แต่ถ้าเราเป็นราชินีถือเหรียญผู้เลอค่าแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องรวยนะครับเราอาจจะเป็นอัศวินถือเหรียญก่อนก็ได้นะครับก็อาจจะค่อยๆพัฒนาเป็นราชินีถือเหรียญได้คืออัศวินถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญคือขึ้นราศีธาตุดินราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรคุณควรจะต้องพยายามหนักแน่นและก็มั่นคงกับในเรื่องของสถานการณ์กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มากขึ้นคุณอาจจะต้องพยายามมองการไกลเป็นระยะยาวอีกสักหน่อยหนึ่งอัศวินถือ เหรียญเป็นอัศวินที่ช้าที่สุดใน4อัศวินจะมีอัศวินดินน้ำลมไฟอัศวินธาตุดินนี่คือได้ที่โหลนะถ้าเกิดแบบแข่งขันในการแบบเดินทางเนี่ยจะช้าที่สุดแต่ชัวร์ที่สุดนะครับแล้วก็มั่นคงที่สุดและจะพัฒนาได้ถึงราชินีถือเหรียญราชินีถือเหรียญแปลว่าคุณมีความหนักแน่นมีความมั่นคงโดยเฉพาะคนพฤษภกันมังกรเนี่ยนะครับจะมีอิทธิพลต่อชาวราศีธนูมากที่สุดเลยนะครับถ้าเราช้าๆด้วยพระสองเล่มงามนะครับแปลว่าเราอาจจะไปยึดติดกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อินกับในเรื่องของวันวาเลนไทน์มากจนเกินไปบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับอินในช่วงของวันวาเลนไทน์ค่อนข้างเยอะแต่วันวาเลนไทน์เนี่ยกลับเป็นวันที่เรารู้สึกเหมือนไม่ถูกเติมเต็มอันนี้วงเล็บนะครับและขีดเส้นใต้ด้วยว่าบางคน ไม่ทุกคนนะครับบางคนก็อาจจะตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่บางคนอาจจะไม่มีคู่ก็ได้โหยหาไพ่ใบนี้คือ5เหรียญคือการโหยหาใช่ไหมครับกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์แต่ทำไมเราต้องโสดอยู่แบบนี้ทำไมเราไม่มีคู่เหมือนคนอื่นเขาหรือบางคนมีคู่แต่อยู่ห่างไกลถูกไหมเราก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้เฉลิมฉลองในวันวาเลนไทน์เหมือนคนอื่นเขาทำไมคู่ของเราไม่มาอยู่กับเราในวันวาเลนไทน์ทำไมเขาถึงต้องแบบมีงานมีการไม่ว่างยุ่งกับวันวาเลนไทน์ใดๆแบบนี้ครับมันอาจจะมีความรู้สึกเปรียบเทียบมีความรู้สึกแบบวิตกกังวลนอยนะครับมาเต็มมีไพ่ใบนี้เลยคือไพ่ Nine of Swords นะครับเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราต้องมา ทุกข์ทรมานโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียวนะครับอะไรแบบนี้คนอื่นเขามีคู่กันหมดเขาเฉลิมฉลองกับคู่กันหมดแต่เราสินั่งหงอยอยู่คนเดียวนะของขวัญก็ไม่ได้เฉลิมฉลองก็ไม่มีต้องอยู่คนเดียวต้องอยู่ในห้องต้องอยู่ในความมืดต้องอยู่ในความรู้สึกที่แบบอึดอัดความรู้สึกที่แบบบางคนนี่คือฝันร้ายในวันวาเลนไทน์ไปเลยแบบนี้ก็มีเนาะดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่า คุณอาจจะไม่เจอแบบนี้แต่ความรู้สึกของคุณอาจจะเจอแบบนี้ เข้าใจไหมครับแปลว่าคุณอาจจะยังอยู่กับคู่นั่นแหละแต่มันอาจจะไม่ถูกตอบโจทย์หรือเขาอาจจะไม่ได้อินในวันวาเลนไทน์ก็ได้อันนี้ก็ยิ่งน้อยยิ่งเฟลไปเลยนะอุตส่าห์อยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่อินในวันวาเลนไทน์นะครับเขาก็บอกว่าวาเลนไทน์ก็เป็นวันปกติ บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ศาสนาคริสต์ทำไมเราต้องไปอินกับวันวาเลนไทน์บางคนก็คิดแบบนี้เนาะประมาณนี้ก็คือถ้าเราอินกับวันวาเลนไทน์มากนะครับมันก็คือมีวิธีอยู่2ทางวิธีแรกเราก็ควรซื้อของขวัญให้เขาก็ได้นะครับเปลี่ยนจากผู้รับเป็นผู้ให้แปลว่าแทนที่เราจะขอของขวัญวันวาเลนไทน์จากเขาแต่เปลี่ยนกลับใหม่เป็นการรักตัวเองมีไพ่ใบนี้เลยนะครับอิทธิพลใต้สำรับคือไพ่1ถ้วย1ถ้วยเนี่ยแปลว่าเราต้องมีการรู้สึกว่าเราต้องรู้จักรักตัวเองปลดปล่อยพลังงานในพันธนาการ The Star The Star แปลว่าความหวังใหม่1ถ้วยคือการเริ่มต้นคือการเปิดใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างกล้าเผชิญหน้ากับความจริงนะครับเพราะตอนนี้คุณกำลังหลอกตัวเองหรือกำลังวิตกกังวลไพ่ The Moon คือไพ่ของการหลอกตัวเองนะครับหลอกตัวเองว่าเรายังมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอะไรแบบนี้นะครับหรือเรายังแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะครับเหมือนมีปัญหากับเรื่องของความรักแต่เราก็กำลังมีความรู้สึกหลอกตัวเองว่าเรายังมีความรักที่ดีอยู่ในสำหรับบางคนแบบนี้ก็ได้นะครับทั้งที่ตามจริงแล้วอะวิตกกังวลกับความรู้สึกมากและมันก็เป็นความรู้สึกที่เฉยชาความรู้สึกที่เขาอาจจะไม่ได้ตอบรับในสิ่งที่คุณต้องการบางทีคุณอาจจะแบบต้องการนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือต้องการที่เขาจะให้แสดงออกในวันวาเลนไทน์แต่สิ่งที่คุณได้มันคือความขาดแคลนความรู้สึกที่เขาไม่ถูกเติมเต็มและเขาก็ค่อนข้างเงียบนะครับใส่คุณแบบนี้เป็นต้นก็คือไพ่สี่ดาบสี่ดาบคือการนอนพักเห็นไหมครับหยุดพักส่วน5เหรียญคือความขาดแคลนเป็นความรู้สึกที่ไม่ถูกตอบโจทย์นะครับเป็นความรู้สึกที่อ้างว้างเดียวดายโดยที่เราไม่มีเขาในวันวาเลนไทน์เราอาจจะมีความรู้สึกอินมากนะครับมี2วิธียังไม่พูดวิธีแรกคือ1เราควรรักตัวเองโดยการที่เราก็ซื้อจากการที่เราเป็นผู้รับใช่ไหมครับแทนที่เราจะรอของขวัญรอช็อกโกแลตรอดอกไม้รอสร้อยรอแหวนรออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็เป็นการที่เราให้เขาแทนนะครับมันคือเราก็เป็นความสุขใจที่เราได้ให้นะครับเป็นวันพิเศษที่เราให้เขาก็ได้โดยที่เราไม่คาดหวังกับการที่เขาจะซื้อให้เราตอบกลับมานั่นคือสิ่งที่เรามีคุณค่าที่สุดกับการให้ถ้าเกิดเราให้ไปแล้วแล้วเราต้องการที่จะให้เขาตอบรับกลับมาอย่าให้ดีกว่านะครับซื้อให้ตัวเองเลย ข้อที่2คือถ้าเขาไม่อินเขาไม่รับเขาไม่โอเคเขาไม่ชอบเขาไม่ให้อะไรใดๆซื้อของขวัญให้ตัวเอง มันเป็นวันแสดงแห่งความรักใช่ไหมครับของวันวาเลนไทน์เนี่ยแต่ความรักมันไม่มีรูปแบบเราก็ควรให้ตัวเองวันนั้นเป็นวันที่รักตัวเองก่อนก็ได้เราอย่าเอาความรักความสัมพันธ์มาตัดสินว่าเฮ้ยเขาไม่ซื้อของขวัญวาเลนไทน์ให้เราแปลว่าเขาไม่รักเรา และเขาเอาไปให้คนอื่นหรือเปล่าคิดนั่นคิดนี่คิดต่อไปเยอะเพราะ The Moon มันคือการคิดคิดเยอะฟุ้งซ่านแล้วก็วิตกกังวลเห็นไหม ทั้งที่มันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ช่างแต่เราอะนะครับควรตัดมันควรปล่อยตรงนั้นไปนะครับแล้วเราก็ควรไม่ต้องไปเรียกร้องไม่ต้องไปตามเขาถ้าเขาไม่อินก็จบนะครับเราก็ซื้อให้ตัวเองนะเพราะว่าเขาอาจจะเฉยชาเขาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับเราอันนี้สำหรับบางคนเนาะเพราะเราก็ต้องมีคุณค่าในตัวเอง นะราชินีถือเหรียญก็เปย์ตัวเองไปเลยนะครับ <laughs> เปย์ตัวเองไปเลยผมทำบ่อยเพราะผมอะนะครับไม่ค่อยมีคู่กับเขาหรอกก็เปย์ตัวเองไปซื้อดอกไม้ให้ตัวเองก็ได้ซื้อดอกกุหลาบให้ตัวเองก็ได้นะครับอย่างรับปริญญาผมไม่ได้ไปรับปริญญาผมก็ซื้อดอกไม้ช่อดอกไม้ให้ตัวเองนะครับไม่ได้หลอกลวงตัวเองนะแต่ซื้อให้เป็นขวัญและกำลังใจว่าตัวเองเรียนจบแล้วก็แค่เท่านั้นเองไม่ต้องมาคนอื่นมาแบบ มายอมรับไม่ต้องให้คนอื่นมาเชิดชูไม่ต้องแบบประกาศให้โลกรู้ก็ได้เราก็เฉลิมฉลองของเราแบบเงียบๆซื้อให้ตัวเองอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะมันก็อาจจะทำให้เราแบบถ้าเราอินในวันวาเลนไทน์มากเราก็ทำแบบนี้ก็ได้นะหรือเราอาจจะมองการไกลไปในระยะยาวอีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้เพื่อที่เราจะได้แบบเหมือนรอวันอื่นก็ได้ทุกวันมันคือวันวาเลนไทน์อย่าคิดว่าวันนั้นเป็นวันวาเลนไทน์วันเดียวนะครับนะบางคนโลกจะถล่มนะครับไม่ได้ของขวัญวาเลนไทน์ไม่มีความสุขไม่มีความสมหวังกับวันวาเลนไทน์ก็รู้สึกว่าไม่โอเคแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ยรักตัวเองปล่อยวางอย่าจมกับตัวเองอยู่ในความรู้สึกอย่าคิดอย่าพยายามเฟลอย่าพยายามเรียกร้องเกินไปเราควรพยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบความรักความสัมพันธ์พยายามทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่าในวันวาเลนไทน์มากๆแล้วคุณอาจจะได้รับความรักความสัมพันธ์แล้วก็ไพ่ใบนี้นะครับพยายามอดทนต่อสู้คุณอาจจะกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วแต่ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นในทางเนกาทีฟแปลว่าเราอาจจะมีความรู้สึกแบบเรียกร้องมากเกินไปนะครับเพราะเรารู้สึกขาดแคลนรู้สึกเหมือนกับต้องการให้เขามาอินกับเราในวันวาเลนไทน์ยิ่งเราคาดหวังเราจะยิ่งผิดหวังและเราก็จะรู้สึกกดดันและเราก็จะกดดันเขาสุดท้ายทุกอย่างก็จะพังด้วยดำมือของเราเพราะเราไปบังคับนะครับให้เขาอินนะครับแทนที่จะ ได้ของขวัญวาเลนไทน์ไม่ได้ไม่เพียงพอนะครับอาจจะเลิกกันในวันวาเลนไทน์ก็ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ไพ่ยังไม่ได้ขึ้นเลิกนะแค่บอกว่าถ้ามันลามไปแล้วก็มีปัญหาไปมันอาจจะมีปัญหาได้แบบนี้เป็นต้นดังนั้นรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองนะครับแล้วก็เติมเต็มตัวเองให้ได้ในวันวาเลนไทน์นะครับวันปีนี้ไม่ได้ปีหน้าก็อาจจะได้ก็ได้เนาะมันก็ไม่ได้แปลว่าหรือ วันวาเลนไทน์อาจจะไม่สมหวังแต่มันอาจจะไปสมหวังในช่วงของ ปลายเดือนมีนาก็ได้ปลายเดือนกุมภาก็ได้ใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นวันที่16กุมภาก็ได้17กุมภาก็ได้อะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะเป็นวันอื่นๆที่สมหวังก็ได้ดังนั้นก็อย่าเฟลจนเกินไปเนาะอย่างที่บอกว่าถ้าเราอินกับวันวาเลนไทน์ก็ซื้อของขวัญให้ตัวเองแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับเปย์ตัวเองไปเลยราชินีถือเหรียญเรามีคุณค่าเรามีเงินเรามีงานเรามีทุกอย่างเราก็เปย์ตัวเองไปเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครยังอดทนรอคอยได้จากไพ่2ไม้เนี่ยก็ค่อยๆอดทนค่อยๆรอคอยไปเรื่อยๆนะครับยังมีโอกาสที่คุณจะยังมีชัยชนะความสำเร็จได้จากไพ่1ดาบ1ดาบคือชัยชนะความสำเร็จ2ไม้คือการอดทนการรอคอยการอดทนการรอคอยของคุณอาจจะมีชัยชนะความสำเร็จได้ถ้าเรารู้จักรักตัวเองใส่ใจตัวเองและมองการไกลไปในระยะยาว อัศวินถือเหรียญเนี่ย นะครับอาจจะมองการไกลในระยะยาวนะแล้วมันจะสำเร็จได้เพราะมันจะแปรเปลี่ยนเป็นในทิศทางที่ดีกับในเรื่องของราชินีถือเหรียญพอราชินีถือเหรียญปุ๊บเนี่ยมีคุณค่าในจิตใจมีความรู้สึกในเรื่องของความเป็น positive นะครับกับความรู้สึกความรักความสัมพันธ์เราก็จะสามารถมีความสุขความสมหวังได้ในทุกๆวันโดยที่ไม่ต้องไปยึดติดกับในเรื่องของวันวาเลนไทน์เพียงวันเดียวแบบนั้นเป็นต้นเนาะ ใครที่มีความทุกข์ใจในวันวาเลนไทน์นะครับก็ขอให้มีกำลังใจและสู้ๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับพยายามปล่อยวาง The Star หมายถึงความหวังใหม่หมายถึงการปล่อยวางคุณอาจจะมีอะไรดีๆกับในเรื่องของสิ่งดีๆหรือความรักคุณอาจจะดีในช่วงของหลังวันวาเลนไทน์ก็ได้นะครับประมาณนี้ก็มีความสุขมากๆกับวันวาเลนไทน์นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ